สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องแทน มื้อนี้กะ เอี้ยง เอี้ยง น้องแทนหลับ อ่ะ นอน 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 นอนลูก เอี้ยง เอี้ยง กินข้าวกับกล้วย กับกล้วยกับปาก เอี้ยงเอ้ย เอี้ยง พึ่งคน เอาลูกมาเอาข้าวนี่ เอา มากินข้าวนี่ไว้ เอาลูก เอี้ยง มากินสัตว์ไปแล้ว ปีกหมอกระตกแต่แสะอยู่ อ๋อ ไปแล้วก็ ไปเช็ดปาก กินแล้วต้องเช็ดปาก อีหล่าลงมายังลูก หืม คือว่าขึ้นนำปู่ล่ะ ขึ้นนำพ่อล่ะ อีหล่าลงมายังลูก หืม บ่ เอี้ยง อีหล่าลงมายัง ก็ขึ้นแล้วมื้อเช้านี่ขึ้นนำพ่อ หืม มาแล้ว อีหล่าขึ้นมายัง อีหล่าลงมายัง เดี๋ยวพ่อก็สิหาแล้ว เงี่ยงข้างฟัง เอี้ยงเอ้ย เดี๋ยวพ่อก็สิหาแล้ว เอี้ยง กินข้าวกับกล้วยกับกล้วยกับปาก เอี้ยง เอี้ยงเอ้ย กินข้าวกับกล้วยกับกล้วยกับปาก หลับตาอีก โอ้ย เอี้ยงเอ้ย นกเอี้ยงตัวใหญ่น่ะหลับ ลงได้นี่ลุกขึ้นมา เอานอนต่อ เอี้ยง คือบ่ปากบ่ติงบ่ลูกบ่ หึ บักหล้า อีหล้าลงมาหยัง อีหล้าคือบ่อยู่นำปู่อยู่เทิงพู้น อยู่นำพ่ออีลอยอยู่เทิงพู้น หึ เอี้ยง ขากะข้างหนึ่งน่ะดำ ข้างหนึ่งน่ะเหลือง เป็นตาซัง บ่ปากบ่ติงเลย เอา สิไปไสทางนั้นน่ะ หือ สิไปอาบน้ำว่าซะ ปลากระโตสิไปอาบน้ำ หนาวคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ลงมาได้จั่งใด คือว่าบินบ่ได้ กระโดดมาบ่ บ่เอี้ยง เอี้ยง กินข้าวกับกล้วยกับกล้วยกับปาก เฮ้ย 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 เซะ เซะ บ่ฮ้องแล้ว บ่ปากบ่เว้าแล้ว เซะ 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 แต่เก่าเวลาเฮาเว้าแบบนี้นะ สิเว้าตาม แล้วก็สิอันนั้นตาม ป้าลุงอาจสิเคยเห็นเนาะ ตอนบ่ทันได้เจ็บ ตอนบ่ทันได้หยัง เวลาเฮาไล่งัวกับเพิ่นก็สิไล่นำ คันว่าบีบแกกิ๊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 ก คันว่าได้ยินเสียงรถบืนออกเลยก็คือบีบแกนำหลังโลด ปิ๊ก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 โลด เอี้ยง เอี้ยงเอ้ย แต่ว่าถ้าอยู่ทางไทยก็มีหมอรักษาเนาะ อาจสิแบบ แต่ว่าทางลาวเฮานี่บ่ได้รักษา ก็คืออันตายก็ตายแหม อยู่ทางลาวเฮาแล้วบ่ค่อยสน บ่แม่นว่าบ่ค่อยสนดอก แต่ว่าถ้าเป็นคือหมานี่ก็ถ้าเฮาเวลามันเป็นไข้เป็นหยังก็ เฮาก็เอายาให้มันกิน รักษา ถ้ารักษาบ่ได้ก็ปล่อยให้ตาย แต่ว่าส่วนมากก็หมาก็เวลาเป็นไข้เป็นหนาวก็เอายาให้กินก็เซา บางทีก็ถ้ามันเป็นไข้ก็เอากาแฟ ต้มกาแฟมันกิน ต้มกาแฟ มันมีหลายอย่าง ถ้าหมาเป็นไข้เป็นหนาวก็เอากาแฟมันกิน ต้มชงให้กิน ชง บางทีก็ผู้ลางคนก็เอาเอ็มร้อยให้กิน ผู้ลางคนก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน แต่ว่าในอันถ้าแม่เพิ่นเวลาหมาเป็นไข้เป็นหยังเพิ่นไปซื้อกาแฟมาชงให้กินโลด ซองสีเขียว ซองสีเขียว ซองสีเขียวมันสิแฮงกว่าซองสีแดงแม่นบ่ แต่ว่าถ้าแม่เพิ่นซื้อ มีซื้อมาให้กินก็ซองสีแดงมาชงให้กิน แล้วก็กรอกปากให้กิน เวลามันเป็นไข้เป็นหยังก็เวลาอันนั้นก็ถ้าแม่เพิ่นก็ไปซื้อกาแฟมาชงให้มันกินนั่นแหละ ก็กรอกปากมันกินบ่เฮิงก็เซา เอี้ยง เว้าแหน่กว่าลูก หืม เอี้ยงเอ้ย เอี้ยง มีแต่สิหลับ ปีกก็หักข้างหนึ่ง โอ้ย เวลาเจ็บแล้วลงมา เวลาเอิ้นน่ะบ่มีสนใจ เอี้ยง หลับเสย เบิ่งแม่น้องแทนสิจับเอามัน จับเบิ่งว่ามันเป็นหยัง ปีกหักบ่หรือว่าแนวใด เงี่ยงหูพังเงี่ยงหัก บ่ปากบ่ติง อาจสิเครียดมั้งเนาะ คือคนเฮานี่แหละ เวลาเจ็บ เวลาเฮ็ดเจ็บก็เครียด อยู่นำมันเฒ่าพ่อมาก็หลายปีแล้วเนาะ หลายปี จักปี บ่แม่น 3-4 ปีบ่ อยู่นำสาวพ่อมา พ่อพามมานี่ แต่เก่าก็บ่เคยปล่อยจักเทื่อ ส่วนมากจั่งสิปล่อย บ่เคยปล่อย เคยขังคืออันให้เบิ่งนั่นแหละ เวลามันปาก เวลาหยังก็ ป้าลุงอาจสิเคยเห็นเนาะ อยู่ช่องไผก็บ่ค่อยปล่อย นี่เฮาก็สิปล่อยนี่แหละ ปล่อยบัดนะ ถืกเจ็บซ้ำ เวลาปล่อยก็ไปเล่นน้ำ กินน้ำแล้วก็เล่นน้ำ คือกันกับคนเฮานี่เนาะ มันก็ความฮัก ความอันนั้น เวลาเฮาเลี้ยง เฮาก็ฮัก เฮาก็แพงมัน เอี้ยง เอี้ยง ไปแล้ว เอี้ยงเอ้ย ขี้พร้อมอีก เอี้ยง อีเอี้ยง ไปแล้ว แนวใดก็ถ้าผิดพลาดอันใดก็แม่น้องแทนก็ขอโทษขออภัยเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สบายดี